สวัสดีค่ะ วันนี้นะจะมาสอนวิธีการ วิปัสสนาดูกระดูก ว่าวิธีการดูกระดูกอะเวลาดูยังไง ก็คืออย่าง เรานั่งสมาธิเรานั่งภาวนาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเราจะต้องภาวนาให้จิตเราเป็น สมาธิคือมีฌานภาวนาในถ้าเป็นปกติก็คือเราภาวนาให้พ้นฌานสี่ให้ได้ก่อนฌานสี่ก็คืออารมณ์ที่สงบจากนิวรณ์อะที่มันไม่มีอะไรมารบกวนเราอะจิตที่มันโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายนั่นนะคะเอาจิตดวงนั้นอะที่มันปลอดโปร่งอะเอาที่แบบมันหวนกลับมาดูถอยออกมาจากฌานสี่แล้วเรามาพิจารณาเรามาดูที่กระดูกกระดูกเวลาดูยังไงก็คือระวังลมหายใจไว้ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยกระดูกเนี่ยช่วงกระดูกเขาเรียกว่าอะไรนะซี่โครงปะซี่สุดท้ายอะค่ะมันจะกระเพื่อมมันจะกระเพื่อม หายใจเข้ามันก็จะแบบเนี่ยค่ะมันจะมีการกระเพื่อมของร่างกายก็เอาลมหายใจวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ดูการเคลื่อนไหวของลมหายใจพอดูการเคลื่อนไหวของลมหายใจไปสักระดับหนึ่งเนี่ยค่ะเราก็พิจารณามองลงไปที่กระดูกเราจะเห็นกระดูกซี่โครงมันจะไม่มีเนื้อหนังแล้วนะมันจะมีหนังแต่เราจะเห็นว่าหนังเนี่ยมันหุ้มกระดูกอยู่เราก็มองพิจารณาไปที่กระดูกพอมองไปที่กระดูกเนี่ยเราจะเห็นกระดูกเราจะเห็นเนื้อสีแดงสดแปะอยู่บนกระดูกแล้วพอเรามองผ่านเนื้อเข้าไปเราก็จะเห็นกระดูกแล้วมันก็จะมีพวกเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มกระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกหนังอะหนังหรืออะไรนั่นแหละเยื่อที่หุ้มกระดูกอะเราก็จะเห็นมันเราจะเห็นมันแล้วเราก็มองมันมองไปเสร็จปุ๊บเราก็หายใจเราก็จะเห็นกระดูกมองหายใจก็เห็นกระดูกเห็นเนื้อกับกระดูกมันแยกกันแบบชัดเจนแล้วก็พิจารณากระดูกดูกระดูกไปเรื่อยดูกระดูกทีนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูกระดูกก็คือเลื่อนถ้าเราดูจากตั้งแต่กลางอกเราก็เลื่อนขึ้นข้างบนมาดูกระดูกสันหลัง ดูจากกระดูกซี่โครงไปดูกระดูกสันหลังแล้วดูจากกระดูกสันหลังอะดูขึ้นท้ายทอยดูขึ้นมาถึงกะโหลกศีรษะแล้วก็ดูทั้งกะโหลกดูกราม ดูกรามดู เนี่ยช่วงกะโหลกศีรษะเราก็ดูเราก็พิจารณาทีนี้ข้ออรรถข้อธรรมอะที่ เวลาพิจารณาดูกระดูกเนี่ยค่ะ อย่าง ถ้าเรามองไปที่ลมหายใจในขณะที่เราพิจารณากระดูกนะเราเห็นกระดูกนะคะ เราดูกระดูกเนี่ยเราจะเห็นว่า หายใจเนี่ยเราอ่ะคือเราถอยออกมาจากฌานสี่แล้วเพื่อ มาวิปัสสนาในการดูสังขารคือดูกระดูก กระดูกเนี่ยเราดูเนี่ยเราจะเห็นการเคลื่อนไหวของเนื้อของหนังที่มันแยกกันกับกระดูกมันจะเห็นกายซ้อนกายอะค่ะมันจะเห็นกายซ้อนกายอันนี้เขาเรียกกายเวทนาจิตธรรมเนาะกายในกายมันจะเห็นกายซ้อนกายก็คือเราจะเห็นว่ากระดูกมันตั้งอยู่แล้วเนื้อเนี่ย มันมีการความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันจะเกิดการสั่นไหวคือมันหายใจเข้าหายใจออกมันก็จะพองยุบพองยุบอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นว่าอ๋อลมหายใจนี่สุดท้ายก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าถ้าเราเหลือแค่โครงกระดูกเราจะหายใจ อย่างเงี้ยมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะโครงกระดูกมันหายใจไม่ได้ถ้าเป็นแค่โครงกระดูกเหลือเพียงแค่โครงกระดูกมันจะหายใจไม่ได้ทีนี้เราก็มองเลื่อนจากลมหายใจเมื่อเราเห็นแล้วว่าเนี่ยเรากำลังหายใจอยู่อ๋อมันเป็นเครื่องอยู่อาศัยของจิตเพื่ออาศัยในการดูพิจารณากระดูกนี้หนอว่ามันเป็นกระดูกของใครนี่มันไม่ใช่กระดูกของเรากระดูกนี้ก็ไม่ใช่กระดูกของเราเนื้อหนังนี้ก็ไม่ใช่เราเนี่ยมันจะเห็นความไม่ใช่ตัวตนมันจะเห็นความไม่มีเรามันก็จะเห็นไปอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นไปมันจะเห็นการแยกระหว่างลมหายใจมันแยกออกมาจากกระดูกแล้วมันก็จะดูว่าอ๋อเนี่ยมันไม่มีประโยชน์อะถ้าเรามองถ้าตัวเราคือกระดูกและลมหายใจนี้ก็ไม่มีประโยชน์กับกระดูกเพราะกระดูกมันหายใจไม่ได้อะมันไม่มีอะไรต้องหายใจเพราะฉะนั้นลมหายใจนี้ก็ไม่มีประโยชน์กับเราอีกต่อไปทีนี้เราก็ไปดูว่าเราก็ดูขึ้นตามกระดูกสันหลังขึ้นไปที่คอแล้วทีนี้เราก็ไปดูตรงกะโหลกกะโหลกมันจะเห็นตรงเสียงถ้าเราได้ยินเสียงเสียงอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ยิน เราพิจารณากระดูกว่าถ้าเราคือกระดูกเราเห็นกระดูกอยู่เราคือโครงกระดูกเนี่ยมันมีแต่โครงกระดูกสีขาวโพลนอยู่ตรงนี้ทีนี้เสียงที่มันเข้ามาเนี่ยเราเป็นกระดูกนี่มันก็ไม่มีประโยชน์กับเราอ่ะเราเป็นแค่กระดูกเราเป็นโครงกระดูกเพราะฉะนั้นเสียงที่เข้ามาในหูที่รับสัมผัสมันไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์กับโครงกระดูกเพราะฉะนั้นเสียงก็คือตัดไปไม่ต้องไปสนใจมันเนี่ยเราปฏิบัติอะค่ะเวลาวิปัสสนาคือดูแบบเนี้ยค่ะดูแบบเนี้ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าดูแบบวิปัสสนาก็คือวิธีการดูก็คือดูอย่างเนี้ยค่ะดูเพื่อ เขาเรียกว่าดูอย่างวิปัสสนามันจะ รู้เหตุต้นรู้ผล รู้การสลายแล้วก็รู้ผลของการสลายไป เนี่ยค่ะดูอย่างเงี้ยดูเพื่อให้เรารู้แล้วก็ เราจะไม่ ไปสนใจกับเสียงถ้าเราถอนออกมาจากการปฏิบัติถอนสติออกมาเราได้แค่นี้นะเราปฏิบัติเนี่ยเราปฏิบัติเราไม่ต้องไปแบบว่าจำกัดว่าเราต้องดูให้ยาวนานสมาธิเรามีแค่ไหนเราก็ดูแค่นั้นเมื่อถอนออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้ข้ออรรถข้อธรรมมาและดำรงชีพได้แล้วในยามเช้าตลอดทั้งวันคือได้ยินเสียงอะไรก็แล้วแต่เราก็จะไม่สนใจ ลมหายใจชีวิตเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นโครงกระดูกลมหายใจนี้ไม่มีประโยชน์กับเราเพราะฉะนั้นนึกถึงมรณานุสติเป็นที่ตั้งเลยว่าเราไม่ใช่ว่าเราระลึกถึงความตายมรณานุสติไม่ใช่ระลึกถึงว่าเราจะระลึกถึงตอนหายใจเข้าหายใจออกนะแต่ให้ระลึกให้มันเกาะอยู่กับ สมองเกาะอยู่กับหัวใจเกาะอยู่กับดวงจิตของเราอะค่ะคือมันต้องเกาะชนิดที่ว่ามัน มรณานุสติเนี่ยถ้ายึดว่าเรายังมีเราอยู่ก็ มันเป็นเรานั่นแหละมรณานุสติคิดระลึกไว้เลยว่าเราตายแน่เราต้องแก่แล้วเราตายแน่ถ้าใครถึงวัยชราก็คิดไว้เลยว่าเราตายแน่เมื่อเราตายแน่เรารู้ว่าความตายมันแจ้งมันมีแน่กับเราอะ เราก็คิดถึงองค์พระระลึกถึงองค์พระระลึกถึงองค์พระเนี่ยระลึกให้ใสคือ เดี๋ยวจะอธิบายว่าความใสกับความไม่ใสคือระลึกถึงองค์พระแบบชัดเจนกับระลึกถึงองค์พระแบบ เป็นสีต่างกันยังไงค่ะ